นิทานต้นข้าวกับแม่ไก่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่ไก่ตัวหนึ่ง เลี้ยงลูกไก่เพียงตัวเดียว ชื่อว่า ข้าว ตั้งแต่ข้าวยังเล็ก แม่ไก่ก็คอยจิกหาเมล็ดข้าว จิกไล่แมลงเอาไว้ให้ลูกกิน แม้ฝนจะตก แดดจะร้อน แม่ไก่ก็ไม่เคยหยุดพัก วันหนึ่ง ข้าวเริ่มโตเป็นไก่วัยหนุ่ม มันวิ่งเล่นไปทั่วทุ่งนา จนบางครั้งลืมกลับมากินอาหารที่แม่หาไว้ แต่แม่ไก่ก็ยังคงเฝ้ารอด้วยความห่วงใย จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ไก่ล้มป่วย ขาเจ็บ เดินไม่ไหว ข้าวมองเห็นแม่ที่เคยแข็งแรง กลับซูบผอมลงทุกวัน มันจึงนึกขึ้นได้ว่า ที่ผ่านมาตนเองเอาแต่เล่น ไม่เคยช่วยแม่เลย ข้าวจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ทุกเช้ามันออกหากินแทนแม่ จิกหาเมล็ดข้าว และน้ำมาวางไว้ตรงหน้า บางครั้งยังคอยบังแดด บังฝนให้แม่ด้วยปีกของมันเอง แม่ไก่มองลูกด้วยน้ำตาซึม เธอยิ้มและพูดว่า ลูกเอ๋ย แม่ไม่ได้อยากให้เจ้าตอบแทนสิ่งใด แค่เห็นเจ้ารู้จักกตัญญู แม่ก็ดีใจที่สุดแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ข้าวก็ไม่เคยลืมบุญคุณของแม่อีกเลย และอยู่ดูแลแม่ไก่อย่างอบอุ่น จนทุกตัวในทุ่งนาต่างเอ่ยชมว่า ลูกไก่ตัวนี้ช่างเป็นตัวอย่างของความกตัญญู ข้อคิดจากนิทาน ความกตัญญูไม่ได้อยู่ที่การตอบแทนใหญ่โต แต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่ลืมบุญคุณของผู้ที่เคยเลี้ยงดู และให้ความรักแก่เรา